ค่ะ
อ่ะมาเริ่มกันเลยสำหรับข่าวแรกนะคะข่าวนี้ค่ะก็แน่นอนนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการเหยียดเพศที่สามนะหรือว่าต่างๆนานานะคะก็เป็นประเด็นกันในสังคมโลกออนไลน์นะคะตอนนี้เนี่ยก็ถึงคิวของคุณปอยตรีชฎาค่ะที่หลังจากที่เขาเนี่ยได้มีอารมณ์โกรธเข้ามาเกี่ยวข้องตอนนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามค่ะ
อืม อืม
เป็นกระแสโด่งดังนะคะหลังจากที่นักแสดงช่องสามนะคะเด่นคุณน้ำเนตรค่ะโพสต์ข้อความใต้รูปภาพชายหนุ่มคนหนึ่งนะคะที่ถ่ายรูปคู่กับคุณปอยตรีชฎาในเชิงเหยียดเพศที่สามค่ะเล่นเอาชาวสีม่วงแล้วคนที่ได้เข้ามาอ่านเนี่ยนะคะก็ควันออกหูเสิร์ฟข้อความแง่ลบแล้วก็กลบภาพสมิธเลยทีเดียวนะคะแล้วก็สุดท้ายค่ะร้อนจนถึงเจ้าตัวเนี่ยต้องโทรมาขอโทษพร้อมกับโพสต์ประกาศว่าสำนึกผิดแล้วนะคะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยความจริงใจกลายเป็นไก่กาค่ะเมื่อคนที่อ่านเนี่ยรู้สึกว่าข้อความนั้นเนี่ยถูกเขียนแบบฉาฉาบฉวยนะคะจนโดนโจมตีอย่างหนักขึ้นอีกค่ะแล้วก็ต้องปิด อินสตาแกรมไปในที่สุดนะคะล่าสุดค่ะคุณปอยก็ออกมายอมรับนะคะเพิ่งดับความโกรธเพราะว่าสายตรงส่งคำขอโทษมาจากคุณเอสุภชัยแล้วก็คุณเด่นคุณค่ะที่โทรมาเคลียร์แบบสดๆร้อนๆเลยค่ะ
โกรธแล้วก็รู้สึกเลยว่ามันไม่น่าจะเกิดขึ้นไม่เหตุการณ์แบบนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้อะค่ะปอยมองว่าเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องที่เอ่อมันเป็นเรื่องสามารถสอนอุทาหรณ์ให้กับคนรุ่นใหม่ได้เลยนะคะ เกี่ยวกับการละเมิดสิทธิ์ซึ่งกันและกันบรรทัดฐานในการเคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกันถือว่าเป็นบรรทัดฐานพื้นฐานที่ทำให้ บ้านเมืองเราสงบสุขดังนั้นปอยอยากจะฝากคนเลยอะค่ะในเรื่องนี้คือต้องให้ความสำคัญมากๆปอยก็สนิทกับพี่เอก็คืออยากให้ผู้ใหญ่รับรู้อะค่ะพี่เอโทรมาเลยค่ะโทรมาก็ conference สายกับน้องแล้วก็ ต่อว่าน้องให้ให้ขอโทษปอยค่ะแล้วก็ปอยเองก็บอกพี่เอว่าปอยก็ให้อภัย
ส่วนเพจแอนตี้ปอยที่หลายคนพุ่งเป้าไปว่าเป็นฝีมือของเด่นคุณเจ้าเก่าที่เข้ามาป่วนนะคะเธอบอกว่าไม่เคยเห็นเพจนั้นและคิดว่าไม่น่าจะใช่เพราะเชื่อว่าพี่เอสอนเด็กทุกคนในสังกัดเป็นอย่างดีและขอให้เรื่องนี้จบทั้งสองฝ่ายค่ะ นี่แหละค่ะเป็นอุทาหรณ์นะเวลาเราจะพิมพ์อะไรจะเขียนอะไรก็ต้องนึกด้วยถึงจิตใจของคนที่เขาอ่านนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วแต่คุณปอยสวยมาก
จริง
<laughs> ยอมกราบ
<laughs> confirm